สวัสดีครับ แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อันนี้คลิปแถมนะครับ ตอนแรกผมจะทำคลิปอื่นนะฮะ ผมทำคลิปไปแล้ว สาม คลิปนะ มีคลิปยูโรฐิสา มีคลิปเข้มมุกดา แล้วก็มีคลิป เกี่ยวกับตลาดหุ้นใช่ไหมหุ้นคาราบาวแดงแล้วเนี่ย คลิปที่สี่นี่มาโดยบังเอิญ ตอนแรกผมไป search ไอ้ผมนั่งคิดอยู่นานจะทำคลิปเรื่องความรักแบบทั่วๆไป การคิดบวก การทำธุรกิจ สุดท้ายไม่ลงตัวสักที คลิปเด้งขึ้นมาครับ ยูโรมีวิธีจีบสาวแบบไหน แล้วก็มีรูปโมเมนต์สวยๆของฐิสาแล้วก็บอกว่าเนี่ย สองคู่นี้บอกไม่สร้างโมเมนต์ แต่ดูแต่ดูก็สิ หวานมาก นะ มันหวานจนต้องทำคลิปอะคิดดูสินะ ชอบ คือไอ้ไอ้คลิปที่เขาทำเนี่ย ผมชอบ ชอบสุดคือเปิดหัวได้ฐิสาใส่ชุดสีม่วงนะ ยูโรใส่ชุดขาว แล้วก็แบบว่าเหมือนกับคอแบบคอปิดกระดุมแบบว่ารัดคออะ แล้วฐิสาก็โอบจากข้างหลังเนี่ย ผมชอบโมเมนต์ที่ผู้หญิงโอบจากข้างหลังนะ ผมว่าอันนี้ดี แต่เขาเขินๆก็เลยทำไม่เต็มที่นะ กับคลิป กับ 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 อ่า โมเมนต์สุดท้ายที่แบบเหมือนฐิสาใส่ชุดแดง ยูโรไม่แน่ น่าจะใส่ชุดขาวมาแล้วแบบหน้าใกล้กันมากอะ แล้วก็ฐิสาก็มองโหแบบ แบบละมุนนะ ส่วนยูโรก็แนวแบบก็ตาหวานนะ แต่ก็แบบยังแบบกึ่งกึ่งไอไออ่ะโหแบบก็มันมันมันสื่อหลายๆอย่างนะ ผมก็เลยมองมาทำคลิปนี้ว่า ตกลงไอ้ความหวานเนี่ยมันสร้างขึ้นมาหรือว่ามันเป็นหวาน จริงๆหรือผสมหรือยังไงเนี่ย ไม่เข้าใจนะ อ่ะกดหนึ่งมานะ ถ้าเป็นความหวานที่แท้จริงนะ หวานเหมือนเรากินน้ำตาลสดนะ ผมว่าไม่ใช่น้ำตาลแบบ น้ำตาลทั่วไปน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลที่เป็นเม็ดๆนะ เป็นน้ำตาลสด หรือไม่งั้นเป็นน้ำตาลอีกแบบนึงที่ผมว่าดีนะหลังๆไม่ค่อยมีจำได้ว่าสมัยก่อน สามสิบ ปีก่อนเนี่ย ชอบมีคนมานั่งมีโต๊ะ แล้วก็จะปั่นแบบ ไม่รู้จะใช้น้ำตาลอะไรสักอย่างที่มันเป็นแบบมีรูปลิง มีรูปอะไรอ่ะ มีสีขาวสีแดงอะนะ ที่เป็นปั่นรูปลิงอ่ะ แล้วก็เสียบไม้อ่ะ มีหลายรูปเลยนะ ผมว่าไอ้นั้นนะขนมนั้นคลาสสิกของความหวานทั้งคู่เป็นแบบนี้เลยนะ เออ แล้วก็ถ้าเป็นในหนังจีนจะชอบมีขนมคล้ายๆคล้ายๆลิงนี่แหละ แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยมีสีคล้ายๆเป็นขนมที่แบบ เหมือนบางทีก็เป็นขนมแบบผลไม้แล้วก็มาเชื่อมน้ำตาลแล้วก็เป็นแท่งใช่ไหม แล้วก็ชอบซื้อซื้อกินเวลาแบบว่าเหมือนกับผู้หญิงมีความปัญหาความรักหรือว่ามีความน้อยใจผู้ชายก็ซื้อให้กินอะไรประมาณนี้ หรือว่ามีขนมอีกอันนึงที่เป็นแบบ เป็นแบบว่าเหมือนก็ทำเป็นรูปๆเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นสีน้ำตาลนะ อันนั้นน่ะผมมองว่าเป็นความหวานประมาณนั้นแหละ เออเนี่ยทั้งคู่ก็นั่งแทะไอ้ขนมนี่ไปเรื่อยๆเนี่ยนะแบบ ไม่ต้องมีคนอื่นนะ อยู่วันนี้ไปนานๆวิหลายปีแบบว่าอยู่กันแบบเหมือนกับโลกสมมุติอ่ะ เออผมว่าอยู่กันได้นะคู่เนี้ย เออส่วนจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงอันนี้ค่อยว่าอีกทีนึงนะ แต่ผมลองให้กดนะ กดหนึ่งก็คือความหวานเนี่ย เป็นความหวานธรรมชาติ เป็นความหวานแบบละมุนละไมที่แบบเหมือนกับกินน้ำตาลสด หรือว่ากินแบบขนมปั้นอ่ะผมไม่รู้เรียกว่าอะไรอ่ะขนมท่านคงจะรู้ว่าที่มีสีขาวสีแดงที่แบบเหมือนปั้นเป็นรูปลิงรูปสัตว์รูปอะไรต่างๆเนี่ยรูปหัวใจรูปอะไรแบบนี้ซึ่งปัจจุบันไม่ค่อยมีแล้วนะเออนั่นแหละเป็นความหวานมานะหรือ สองก็คือเป็นความหวานแบบสร้างภาพเพื่อขายคอนเทนต์อะไรเงี้ยผมเชื่อหนึ่งนะกดหนึ่งนะท่านก็ลองดูว่าเป็นกฎแบบไหนนะอาจจะมีคนมาป่วนหรืออะไรช่างเขานะแต่จะกดสองไม่ผิดนะถ้าท่านคิดอย่างนี้จริงๆแต่ถ้าจะมาป่วนอะไรเงี้ยก็ก็แล้วแต่ท่านอะไรเงี้ย นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยกดหนึ่งมันหวานจนเกินกว่าที่จะ เป็นเพื่อน หรือสร้างโมเมนต์ขายฝันนะผมไม่เชื่อ นะ มันหวาน แหมไม่รู้จะเปรียบเปย ด้วยคำว่าอะไรท่านเห็นด้วยไหมล่ะท่านรู้สึกว่ามันเกินไปไงมันเกินไปแล้วนะยูโรฐิสาทำอย่างนี้เกินไปแล้วนะ เออถ้าไม่ใช่รักกันจริงมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะ เออนั่นแหละ แล้วเหมือนกับว่ายูโรเนี่ยนะเป็นผู้ชายยุคใหม่มั้ง แต่ไม่รู้นะในคลิปเขาวิเคราะห์นะแบบว่าเหมือนยูโรจีบไม่เป็นเหมือนกับเข้มอีกแล้ว ต้องเหมือนกับว่าเปิดโอกาสให้เขาเข้ามา หรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องค่อยๆพัฒนากันไปนะแต่ผมมองว่าคู่นี้เนี่ย มีลุ้นนะบางคนบอกว่าอุ้ยละครจบก็จบอันนี้ก็แล้วแต่เขานะแต่อย่างที่ผมพูดไปที่คลิปที่แล้ว hope for the best prepare for the worst ถ้าท่านเตรียมใจไว้นะ ท่านก็เผื่อท่านก็เชียร์ได้เต็มที่จะร้อยร้อยยี่สิบ ร้อยร้อยห้าสิบสามร้อยก็ทำไปเลยไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปคิดนะคู่นี้มีความพิเศษมากกว่า ใดๆผมว่าเกิน นะแต่สุดท้ายอ่ะเกินยังไงที่ผมบอกว่าความเหมาะสมไม่ใช่หมายความว่าจะต้องรักกันจริงสุดท้ายคู่ที่ดูเหมือนไม่เหมาะสมก็จะเป็นคู่กันก็ได้อันนี้เราไม่รู้นะผมต้องย้ำอีกทีเราไม่รู้ เราก็ไม่ได้มีข้อมูลขนาดนั้น แต่จากที่เราเห็นเนี่ยมันเกินกว่าเพื่อนเราก็เลยมีสิทธิ์ที่จะเชียร์ได้ยกเว้นทั้งคู่จะมีแฟนแล้วหรืออะไรบางอย่างนะตราบใดที่ยังไม่มีแฟนนะไอ้ข่าวอื่นๆผมไม่สนใจ นะฮะเรายังเชียร์กันได้พายกันได้เต็มที่นะอ่ะคลิปนี้ก็มาทักทายสั้นๆแล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดหนึ่ง ความหวานเป็นความหวานแบบน้ำตาลสดหรือน้ำตาลปั้นเป็นรูปลิงนะครับ หรือกดสองเป็นการสร้างภาพและโปรโมท หรือกดสาม เป็นเพื่อนนะนะแต่อยากจะมีโมเมนต์แบบเหมือนแฟนได้ไหม อ่ะผมเพิ่มให้เป็นกดสามนะแต่สำหรับผมยังไงก็กดหนึ่งนะไม่ได้เป็นการโปรโมทไม่ได้เป็นแต่ผมเชื่ออย่างนั้นจริงนะครับ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ